ช่วงนี้ไปดูกันก่อนที่รัฐสภาเราเนี่ยนอกจากฝั่งสสมีฝั่งสวด้วย
ครับ
ก็ทางวุฒิสภาเองก็มีความร่วมมือทวิภาคีไม่แพ้ฝั่งสสนะเขาก็เลยมีการที่จะพูดคุยกันระดับทวิภาคีค่ะระหว่างทางประธานวุฒิสภาของสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ประธานวุฒิสภาบ้านเราศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรพิชิตชลชัยนั่นเองนะคะก็ให้การรับรองเนื่องในโอกาสที่เดินทางมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการแล้วก็เป็นแขกของทางวุฒิสภาบ้านเราด้วยค่ะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศในการพบกันระหว่างศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรพิชิตชลชัยประธานวุฒิสภานะคะแล้วก็ประธานวุฒิสภาของทางฝากฝั่งสวิตเซอร์แลนด์เขาล่ะค่ะเดินทางมาเยือนบ้านเราในโอกาสที่เรียกว่าเป็นทางการทีเดียวนะคะ
อา
สามถึงหก พฤศจิกายนก็คือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะแล้วก็เป็นไปเพื่อกระชับความสัมพันธ์ยกระดับความร่วมมือเรื่องของ เอฟตา ค่ะหรือว่าสมาคมการค้าเสรียุโรปทางคุณอเล็กซ์คูเฟรชซึ่งเป็นประธานวุฒิสภาของสวิตเซอร์แลนด์และคณะเนี่ยเขาก็มาพบปะกันนอกจากอาจารย์พรเพชรแล้วเนี่ยทางท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งคุณสุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่สองแล้วก็คุณพิกุลแก้วไกรฤกษ์ทำงานด้านต่างประเทศอยู่แล้วนะคะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศของทางวุฒิสภาเด็กก็ให้การต้อนรับเรียกว่าเป็นผู้ต้อนรับเกียรติยศทีเดียวล่ะค่ะซึ่งระหว่างพบปะกันเนี่ยอาจารย์พรเพชรก็ได้พูดคุยขอบคุณสวิตเซอร์แลนด์ที่มอบเครื่องช่วยหายใจหนึ่งร้อยสองเครื่องแล้วก็ชุดตรวจหาเชื้อโควิดแบบ Rapid Antigen Test นะคะก็คือเป็น เอ ที เค นั่นแหละเขาเอาไว้ตรวจเนี่ยก็คือหนึ่งล้านหนึ่งแสนชุดสวิตเซอร์แลนด์เขามอบให้เราเนี่ยแหละค่ะช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานอกจากนี้อาจารย์พรเพชรก็แสดงความเชื่อมั่นค่ะว่าการเดินทางเยือนไทยครั้งนี้ของทางประธานวุฒิสภาสวิตเซอร์แลนด์และคณะเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศแน่นแฟ้นมากขึ้นโดยเฉพาะในด้านนิติบัญญัตินะคะ นอกจากนี้อาจารย์พรเพชรยังบอกค่ะว่ารู้สึกยินดีที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นคู่ค้าอันดับต้นๆเรียกว่าเป็นอันดับสองถ้าดูกันในประเทศยุโรปนะคะส่วนไทยเนี่ยก็เป็นคู่ค้าอันดับสองในอาเซียนของทางสวิตเซอร์แลนด์ด้วยเขาก็มองว่าน่าจะเพิ่มการค้าการลงทุนระหว่างกันได้บ้านเราเนี่ยให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็เรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็มี อี อี ซี รออยู่ด้วยนะคะเขตเศรษฐกิจพิเศษตะวันออกก็จะให้สิทธิประโยชน์แก่ผู้ลงทุนก็เชิญชวนทางสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาลงทุนเช่นกันล่ะค่ะทางด้านคุณครูเฟชก็เองก็บอกว่าก็รู้สึกขอบคุณวุฒิสภาไทยที่ให้การต้อนรับอย่างดีหวังว่าการมาเยือนในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ความร่วมมือทั้งเรื่องการเมืองเรื่องการค้าแน่นแฟ้นกันมากขึ้นยินดีที่จะร่วมมือกับไทยอย่างใกล้ชิดล่ะค่ะระหว่างความสัมพันธ์รัฐสภาสองประเทศรวมถึงด้านอื่นๆในอนาคตด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยทางประธานวุฒิสภาของสวิตเซอร์แลนด์เองก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้พูดคุยสอบถาม เรื่องเศรษฐกิจเรื่องการลงทุน ด้านสิทธิมนุษยชนก็เช่นกัน ซึ่งทางคุณครูเฟรชเองก็บอกว่าได้ติดตามสถานการณ์ที่บ้านเรามาตลอด เยาวชนในหลาย ๆ ประเทศรวมถึงบ้านเราเนี่ยการที่ออกมาแสดงออกทางการเมืองเนี่ยสะท้อนถึงการพัฒนา แล้วก็ความเติบโตด้านการเมืองในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยค่ะ